มาใส่เนาะครับเนาะ
สวัสดีครับผมกับบ่าวพันธุ์พื้นเมืองอีกแล้วครับกับเมนูแซ่บๆกับทีมงานเฮ็ดแนวอยู่ในกินแซ่บ
จอนวนนอนคุก
อืมนี่ครับกับเมนู
บีบีเปีย
ปลานิล ต้มส้มปลานิลครับผม
ใส่น้ำไหลเนาะ
โอ้ยบีแตกไหม
ในการที่เขาหมายถึงว่า
อืม
ชิ้น บ่ทิมอะไรได้ขี่ปลานิ่น
หึ
ล่างแต่อันอันเจ้ากิ๊กน้อยครับผม
แต่ว่าบีแตกได้ไหม บีแตกหรอ
เอาไปยังครับพอดี เที่ยวอยู่
อืม
มันก็ดีครับ
ปลากก็อ้วนอ้วน
เปรี้ยวๆขมๆอืม เมนูหลากหลายครับวันนี้
แวะแวะก่อนนะเห็ดแบบนี้กันนะ
ครับอีกเมนูหนึ่งครับผม ตีนไก่ย่าง แล้วก็จีหนังผมครับผม จีหนัง
ไม่ใช่ว่า
กระบือ
เที่ยงครับ เที่ยง มาเทียบเทียบกันนะคือมาประมาณ ไปเพาะปลูกว่าโอ้นี่ไอ้การนี้นี่สมนี่นี่ นี่ยัง เทียบกูพริกแห้ง
ยังละครับทั้งนี่โอ้
มันสวรรค์เล่าคืออย่างนี้
ไอเสนอแต่ละเมนูนะครับผมเป็น
พริก
อืม
หนุ่ม
มะเขือเทศนี่แห้งงาม
บ่าวก่อนเพนติตำบักหุ่งครับผม ผู้หนึ่งเพนติ เป็นเซฟต้มยำปลาดอก
ต้มยำปลาครับผม
อีกผู้หนึ่งเพนติเป็นอ้อมหนู
หอมหนู
กินกันเลยมันมาสั่งกันเลย
เอ อเอา ไปสิเบิดก่อนกันเอา
อาหาร ห้าหมู่
อืม
อืม
ในครบมาหมู่
จีหนังผมกับ
หมู่แปดหมู่สิบเอ็ด
เออ
หมู่สิบ
เออ
อืม
หมู่สอง
เอออยู่นี่หมู่ห้าหมู่หกเลยนี่
หมู่เดียวกันคือเขา
หมู่หนึ่งมาแล้วเอา
เออหมู่หนึ่งมาแล้วว่า
หาหมู่แล้ว
ให้เป็นคน
อืมครับ
การคุณหมูก็ได้การแล้ว แล้วมันกินแล้วบ่ นี่ก็บ่ยัง
เอา ให้บ่าวออฟเป็นซีมกันครับหนังจีจีหนัง เรียกเอาเลย
ยังหนึ่งหัวเออคือ
อืม
ยัง
นี่ก็อย่างนี้แหละไม่มันหัวเป็นคนส่วนมากบ่กินนี่นะเอาแต่ไปเพาะ
อืม หยาบ
แต่แต่อีมอนเสียงดังครับแถว
ตำอันนี้ให้แล้วตำเครื่องให้แล้วเสร็จแล้ว
อืม นี่ครับ
ผมก็นั่น
มาเลยเนี่ย
หมอเขาก็ดังแบบ
นั่งไปล่างไปล่างมันเป็นมันเป็นไร่มันซื้อมันเป็นไร่มัน
นะครับเมนู ออมหนูครับผม
อายุ
เมนูเป็นอร่อยอีหลี
สุดยอดทุกเมนูเลยครับ ของผมสิเบิดก้อนหมูดอกจี้หนัง
กินมาก
มา
พยายามไปเที่ยวแล้วมันมันเดือดมันหัวเนาะยังเสียลงข้าวเดียวเลยนี่ตอนหน่อย น้ำหลายโพด
อื้อหือ กรอบ
แห้งได้
หนูก็เป็นมันดีครับแต่ครับผม หนูตัวใดมันมันมันอร่อยรสครับผม หันใส่หมวกก็แห้งแสบกว่าเก่า
เสมอว่าใช่ เออเสมอล่ะ
ไปกระเทาะเสียง เพิ่งจะเต่าแล้วเพิ่งจะเสียบแล้ว
แต่เต่ากินขาดแล้วผม
เต่าเครื่องเดียวได้ว่าแต่ว่าการครัวเนี่ยเต็มร้อย
ใส่สูตรพิเศษแล้วบ่เนี่ย เมื่อนั้นอ้อมใส่ ไปเป๊กหนึงโอ้นัวคัก สูตรสองเศร้าวะ
ตัวเดียวนะครับนี่
อืม นี่แหละ
รอสักครู่ไปเรื่อยๆ
อืม ขาดไม่ผ่านครับผม
มันนั่น
คือเป็นอัน
มันมันเป็นเทคนิคครับยังบ่มีไผเฮ็ดดอก
อืม
ผมยังบ่ได้เผยเคล็ดลับจากไสอยู่
อืมหมอเคล็ดลับสูตรลับ
ลองเบิ่งครับลองเบิ่ง
คือว่ามีแต่บาลับบ่แม่นตัวเนี่ย
บ่มีบ่มี
สูตรลับก็มี
อยากให้ลองเบิ่งละเพิ่งเปิดเผยละ
เออ อืมครับมันจะ
ผสม กูจูทั้งดาบเนาะ
มันจะปิด เอาข้างไปทั้งดาบพอดีก็บ่ <laughs>
บ่ครับมันมันมันสูตรครับ
โอ้เป็นสูตรเพิ่นโอ้โอ้ลืมลืม
งานอันนี้กินทานอันนี้กินแกมัน
อืม
มันทำปฏิกิริยากันอยู่
อืม อืม
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
แม่นของเพิ่นอยู่เว้ยครับผมแจ๋วแจ๋ว
เดี๋ยวนี้นะครับมันสีหอมแบบนั้น
นี่ครับ ผักตบไทยผักคุณตู ใส่สีหอมเล็กน้อยหอมบัว นี่ครับสูตรลับก็คือเขาใส่แบบพี่บาง แต่เขาบ่ได้ใส่หลายเดี๋ยวนี้ขมโพด
โดดโดดโดด
อ่านะ
เลยเปรียบเนาะ โอ้ มันนี่ดีละนูน
เบิดยางเลยแหละ
ต้องเหลืองใหม่ไปแล้ว
เบิ่งตีนไก่ผมก็นะ อึ๊บ โอ้โห ไก่แล้วไก่แล้ว ไก่สิ ได้ยำแล้วครับผม
แหกน้ำครับ
ปาด มันจนจางข่อยใส่เครื่องปรุงแล้วไหม
แต่มันเกิดนี่เลยนะครับความมันมึงเนี่ย เราสิแล้ว
เละเละเละเอาข้าวคั่วไปดึงมันออกซะหน่อยว่าเด้อ ว่ามันเสียบ
อืม โอ้เราปกปิด นี่ดาวเพิ่นเคยไปอยู่อั่นโรงไอ้การโรงแรมมาครับผม
ครับ
ต้องกันปิดหน้าปิดตาจักหน่อยเด้
เซฟกระทะห้างคนหาดาวมาครับ
เออ
ผมสิบดาวครับ
เออ <laughs> นั่นล่ะเพิ่นยังเห็นหน้าอยู่เด้อันนี้บ่เห็นหน้าเด้นี่
เนี่ย ครับ เฮ็ดไปเลยครับตามสูตรไปเลยครับนี่ใส่ไปเลยครับนี่
นี่ อืม สุดยอดคือเก่า นี่ครับผมสูตรนัว
ใส่ครับใส่อีกนะ
เพราะว่าผมซิมหลายโคกแล้วเพิ่นฝีมืออีหลี
บ่มีหมกต่อดอก เดินไปเลยต้มปลา
โอ้ยเห็นหน้าเซฟแล้วบัดที่นี่โอ้
เปิดเผยไปเบิดเลย
อืมเปิดเผยแล้วบัดที่นี่
แซ่บ
ได้ได้ปอเฟ่ ปอเฟ่สิมาหาว่า
ไอ้ติดไอ้ติดกับแม่บักเฟี้ยแม่บักเฟี้ยกันไอ้ติดกัน
นี่ครับเบิ่งความมันน้ำเหลือง
โอ้ยจักว่ะ โอ้ยจักว่าเมียตัว
พี่ไปมาจะหาโมงกว่าอยู่
กิน ว่า
ว่ามาค้ากระดาษนี่
เดี๋ยวว่าเขาเห็นน้องกินแล้วก็ต้องต้องห่วง
ค่ากระดาษนี้
อืม
ไปเที่ยวตั้งซื้อให้แล้วที่งานหนูน้องขาวเนาะ
เบิ่งการโคตรแน่นี่
เออ
ที่งานหนูน้องขาว
เออเออเออ โอ้สุดยอด
มาครับ
เอา ได้การแล้วครับ
อ่ะ
ผักลงเลย
ยัวแล้วนี่ ได้แล้วครับยัวแล้วนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซิมก่อน
ซิมบ่เอาเอาไหม
โอ้การโคตร
เงินอยู่ใส่บ่เจ
มึงเนี่ยครับ
ได้ซื้อกินอยู่เที่ยนึงกันไปเซเว่นกับเจ
เตา เตาห้างเตาแตก
จาง
คือสุดยอดเถอะวะ
โอ้เซเว่นตอนนั้นมา
ประเดี๋ยวอันนั้นมันนะ
เออนั่นละเที่ยเดียว
ประเดี๋ยวขวด
แต่ข้าเขาไปกินนี่ยังไม่มีแต่พริกไทยทั้งเบิดเนาะ
ปลาแดก
มันนั่นจางไหม
โอ้ซิมแล้วบ่กูแต่ละหอดปาก
ผม
ซิมแล้ว
เงินเงิน
อยู่
ซิมแล้ว
ถือไป
ไปซิมแต่นึง
ซื้อที่ได้ใจอยู่ซื้อให้เอาไปสู้ผัวมันกินซะ
อืม คักอยู่
แซ่บบ่บาดนี่ มันต้องแซ่บอยู่แล้วไผว่าบ่แซ่บบ่มันไปเฮ็ด
แต่ว่าอีนี่ ใกล้โซนนี้เขาบอกน้ำดีเลย มักอยู่ มักอีนั่นล่ะ
นั่นละ
สาว สาว
หอมไปหอดคุณนั่นน่ะ
มังอีนั่นแล้วเนาะ
ไอ้มักอีนั่นล่ะ
กินบ่
สาวอันมันลบกัน
สุดอยู่แล้วฝีมือ
มัน
มันคุยแต่โทรศัพท์อีนั่นผัวผัวมันหึง
จะบ่หน่อยอยู่นั่นน่ะ
ฮะ
มันมันยังเรียกบ่จบเป็น
บ้าบ่เห็นของเด่นนี่ล่ะ
มันน่ะฝึกงาน
แม่นละบาทที่เหนือผมนี่แหละครับครัวหนู
เป็นเด็กน้อยอยู่ที่ เห็นเอาของเล่นไปนำไหม
เอาหัวมือพี่เลย
เอาเลย
ทางนี้ก็ได้การแล้วครับผม
เอาเลยนี่
อือสุกครับ
ไอ้แจ๊ยั่วอยู่บ่
เอาเลยยั่วเลยยั่วเลย
ฮะ
เออเดี๋ยวไป
มาใส่มา
แม่นไอ้เบี้ยบ้านนี่ยังบาด
อืม
ไปเสี่ยงไว้ให้อยู่จากใส่เบิด
เอาไปครับผม
เอา
ขึ้นเลยปะ
อ๋อใส่เบิดนี่บ่ต้องห่วงพวกหา
เมื่อกี้เพิ่นเปิดเผยหนาแล้วแต่ว่าเพิ่นเพิ่นปิดแล้ว ปิด ปิดความแซ่บ
มันบ่ขมคือว่าละ
เฮ้ยนัวแล้วนัวแล้วหอมแล้ว
ใส่ลูกโดดน้ำบ่
ใส่โดดหนีออกเบิดเลยเด้อกบไว้
เอาตัวเลย
เอาฟ้าหมอปิดไว้ก็ยังมาอยู่ให้
มีผัก ผักขมมีด้วยในถุงเขา
เอาซีไปนะครับซีไปนะ
เดี๋ยว
การซิบเลย
เดี๋ยวจึงบอก
เอามันลวกแม่นน้องใหม่เนาะเพื่อต้มโดนมันนะ
ซีไปนะครับ
ผ่านบ่ ผ่านแล้วมันบ่นั่น
เบิ่งเนาะ
หายแล้วกู
ซุ่มนึงก็กินฮอตซุ่มบ่ซีมเลยมันถือไว้เด้อนะครับน่ะ
สู้หนึ่งที่ตำครับ
ซีมแน่ซีมแน่ ซีมแน่
สู้หนึ่งกินข้าวกินฮอต
นี่แหละมันสุดยอดสุดยอดครับผม ครบทีมครบทีมเขาเอิ้นครบทีม
ก็อยากดังอยู่แล้วผมก็ได้
ไป
ครับ
เพิ่น
เบิ่งกันทีมสัตว์ได้ครับเลยฟังเสียงบ่ ตีไปต่อมา
สุดเลยครับผม
เอาบ่เคยผ่านนะหมอต่ำ
แม่น
อร่อยอยู่แล้ว
โอ้โห
ดูครับ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ส่งมาหน่อยนะครับ เอฟ ซี
เออ
ที่เด็ดที่เด็ดที่เด็ด
มาให้
ครับ เยี่ยมเยี่ยมรอ
โอ้แต่เสียพักครับผม
จะดีเลย
เปิดเผยว่ะ
อันนี้
อืม
นั่งเลยครับ
แล้วเข้าเลย
มาครับมาครับเมนูสุดแซ่บ
เอ้ย
กินคร
ต้มป่าต้มัใบพวก
บ นี่ตุ่มมันละ
คนเรื่อย
บาทเมนูเฮาหลากหลายอีหลีว่ะ
ได้กิน ดีอยู่ดีอร่อยดี
แต่ว่า เป็นไงพูดอ่ะแก้ไม่ได้
อืม
มันมั่นบ่ฮะ
เว้ย
ไปว่ามันบ่นัวนะ
เอาส่วนมาลองก่อน
อืม
อันนี้ยังมูจักว่าไปแพ้ไปชนะเนาะ
เพียตาได้ว่าเพีย
อืม
เพียตาใต้
มีมุม
ครับเบิ่ง
หมู่บ้านเนี่ยนะเรียนมัน
อยู่เนาะ
เบิ่งความมันเลยเลย
เด็ก ว่ามาเล่นเปียตองในหมู่บ้าน
มันเหลือมันเหลือน้องไหวแหละ
เรา เห็นอยู่เรามาอยู่ เด่นครับ
มีแต่ผู้หวยทั้งหมดให้ไปเที่ยวแม่แม่ว่าซั่น
อ่า
<laughs>
อืม
แม่ล่าเพิ่นช่วงนี้ขี่รถทัวร์นะเพิ่นขี่เครื่องบินเนาะ
อืม
อ่ะ เอาไปไทยเพีย
อืม
อืม
กินแล้วกินแค่คักเลย
กินคักๆเลยบ่
โอ้บ่ จังหวะจังหวะหมูนัวอยู่
เปล่านะครับนี่มันสิโดดไปก่อนนี่ลูกนี่
อืมลงตัว
เหี้ยเอ้ย
ทำอะไรกัน ทำอะไรกัน
ขา ขาไกล
อืม
ดับแรกอีกบ้างไหน ฮ้อน
หัวแซ่บคือเขา
<laughs> เสียบคือเก่า บ่เสียบเลยเนาะเป็นเซฟเป็นกุ๊กเองเนาะ
เปล่าใส่ครับอย่ามันโดดไปก่อนครับ
อืม
เที่ยงไหมเนาะกว่าจะเที่ยงอย่างบ่ายสองเนาะ
ไปบ่าวเจกันเลย
ข่อยแห้งแยกข่อยแห้งแยกออกอย่างดีเนาะ
อึ๊บ
อืมไอ้เอ๋ไปคัดดอกม่วงกันจนมากเนาะ
แยกกลางครับมัน
บอบอไปไปป้อนเขาไปป้อนเขาลูก
แยกกลางครับมันนี่ออกอย่างดี
ครับ
ครับยัง
อย่าไว้ใส่หมวกลม
โอ้ยอยากบอกอยู่มัน
กิน แม่ไหวเอ็นบ่
แต่ได้หมวกอยู่ครับ
แม่ใส่ข่อยเอ็นบ่สิใส่
อืม อืม
ว่าเราได้ไหมไหม
หมวกลมเลย
บอยอย่าไปใส่มันกินบ่ได้กินบ่ทันหมู
ส่วนทุกอย่าง ย่ำกินป้อนข้างล่างว่ะ
อ้ายที่เสียบตา
แสดงว่าไอ้นี่เป็นปันหรอ
เออ
ต้มปลาว่าเสว่าสิว่าว่าใส่ผงชูรสเลย ยางที่สุดได้ใส่สิ
อ๋อก็คือบ่อน
อยากคุยว่าบ่ใส่ยังแซ่บมันบ่นี่
นั่น
เว้าเองบ่
โอ
เอ้้ยข่อยยังไม่ได้กินด้วยหรอกวะ
กินปลาด้วยเนี่ย
บ่มีไว้ตาบ่เว้าสองเดือนแล้วนะได้ยินเว้าสองเดือนแล้วนะ
ตึงตึงโป๊ะ
โอ้ บ่มีไว้ตอบรับเดือนแล้วกัน
บ่มีบ่บ่บ่อันเล่นมุกนำ
กระดาษไฟครัวข่อยยังอยู่ข่อยก็ได้ยินอยู่ข่อยนะ
ครับ
เว้าสองเดือนแล้ว
สุดยอดครับผม
อยากบอกอยู่ดี
บ่ใส่บ่ภาษาข่อยยังบ่ได้ชิมอยู่นะ
เอาซิมซิม
เดี๋ยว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 ทุกอย่างเลยอาหาร
อืมคักไปนี่ตัว
อืม
ขวดหนูแซ่บไปนี่ตัว
มา
อืม
มา
ไป
แม่งความเล่าอยู่แล้ววะต้มปลาก็ได้ โอ้
ทำยังไงครับทำยังไง
กระดาษเล่าเฮ็ดกล้องเดียวเลยเด้อ
คักเอือ จัดเลยครับ
เดี๋ยวกินลองกินกับมันนี่เบิ่งเด้อ
โอ้ขวดหนูแซ่บ
มันสิหึ่น บ่หึ่นหรอวะมันแซ่บมันแซ่บมันแซ่บแซ่บ
เพิ่นว่า จะเป็นเอาเหลือเอาเหลือมาซิมเขาแล้วบู๊ยที่หนึ่งครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขวดหนู
อันนี้ลองอันนี้ก่อน
ขมพอดีครับ
ย่านกินบ่ครบ
ไปกัน
ผมพอดี
งานครับ
เปลี่ยนไก่
ว้าว
โอ้
เปลี่ยนไก่จะขายบออกเดี๋ยวนำก่อน
โอ้ลิ้นจ่อ
อืม โอ้ทีหนึ่งเลย
เป็นไงออก
จ้ำขวหนูสดน้ำต้มปลาเนาะ
กินแล้วออกคนละ เราจะกินเรื่องว่าเดียว
ไปคนละฝากทงเลย
ยังไม่กินนะครับ
อันนึงขมดิ
อันนึงผม
อันนึงสม
อันนึงสม
ปีกไก่ไปไหนเนี่ย
ถ้ากินเราได้
โอ้ย
ใช่ เนี่ยเรา
ผมกับปวดปวด
บ่บ่
เราเรียนซื้อ
สุดยอดครับผมเมนูวันนี้
เอาอยู่นี่มันลุกขึ้นมาแบบเปลี่ยนสถานการณ์ไปไปนะ
นี่นะครับ หลังจากกินไปแค่ห้านาทีครับผม
จะอยู่นี่แบบ ปุ๊บปั๊บเนี่ยไปได้
แซ่
มวย
เลย
บอีหลี
ตีตีสุยกเลยแต่ว่านอกสุยก
เออ
ตำมะฮุ่งก็แซ่บตีนไก่โอ้ตีนไก่ยังยังเลยครับเด้อ
อยากอยู่จังไดก็ตื่นมาแล้วมันมาเลยแบบ
เดี๋ยวผม
เบิ่งไปไว้มาแล้วไว้ก็ดี
สุกกันละคือปานนี่ โอ้คักคักคัก
แบตมันเสื่อมตัว
อยาก
ชาร์จเต็มไม่เบิดไป
ทีม ทีมงานในเฮ็ดได้กินแซ่บเบิดทุกคนครับเด้อบอกเลย
รับรับตื่นตื่นเนาะ
อืม
เอาเสียงตัวรถ
โอ้ สุดยอดเลยทั้งออมหนูทั้งต้มสมปลานิ่น ตำมะฮุ่งก็แซ่บ ตีนไก่กี้หนังโอ้ครบ อาหารวันนี้ครบห้าหมู่จริงๆ <laughs> แน่นอนแน่นอนครับผม
เพื่อนไปน้ำเอา
ไปครับผม เมนูออเดอร์
อืมยังยังเลย
วาย ของแซ่บต้องไปที่หลังเด้อ คักๆครับผมเมนูวันนี้ แซ่บที่สุด
ผมเห็น ว่าเฝ้าเมาถึงบนหันอยู่เฝ้าเมาพอด
แม่
มันมันเป็นน้ำมันไหมได้สาวกิน
มา
แต่ว่าตอนลองแพ้มะม่วนมะม่วนครับตอนแพ้ตอน
อืม
ได้ครับ
แพ้หลอดมะม่วนเด้อ
อืม เดี๋ยวนะครับ
เป็นไงเป็นไง
การอยู่การกินแบบนี้นะครับผม
เป็นไง
ทีมงาน
ที่มึงไง
โอ้ขอทาน
อืม
เอาทางไหน
เด้อ
เออแบกเลย
เอาอยู่ดีมีแห้งพบพอกันไหมครับ เมนูแซ่บๆอีกต่อๆไปครับผม
ก้อนมันเนี่ย
มื้อนี้
มือครับ
ผ่านครับผม
อยากกินหยังคอมเมนต์ทั้งใต้เลย
ท่านนั้น ท่านนั้น
เออ
เนี่ยทางที่จะคือเดียว
จอยเข้กับที่ซื้อมาขายกิน
อาหารครบหาหมูอีหลีมื้อนี้
เนี่ยทางที่จะคือ
อยู่ดีมีแห้งพอพอกันไหมสวัสดีครับ